นายจะกลับเลยใช่ไหมได้ไปส่ง
ไม่เป็นไร
เหตุผลอะไรมากมาย
ไอเข้าไปในงานเถอะ เดี๋ยวเรากลับเอง
ที่ทำให้เราไม่ควรรักกัน
ไหนเดี๋ยวดิ
แต่ว่าฉันเองไม่สนใจ
ไหน ไหน ไหน
ขอฟังตัวเองเท่านั้น
ไหน ไหนเดี๋ยวก่อนไหน
มันอยากจะรักเธอ แม้ต้องเจอเรื่องราวอะไร
สวัสดีค่ะแม่
เธอไม่มีอะไรส่งเสริมไอเลยสักนิด
ก็ตาม แต่หัวใจยังสั่น
เพราะฉะนั้น
ยังยืนยัน
จบงานเนี้ย เลิกติดต่อกับไอรินได้ละ
ไม่เห็นทางเดินเข้าไป ข้างในจิตใจของเธอ แต่ว่าฉันเองไม่ท้อใจ ขอทุ่มเทไปอย่างนั้น ไม่อยากจะรักใคร แม้ว่าเธอไม่มองกลับมาก็ตาม จะขอพยายาม
ตัวอยู่หอมจัง
ด้วยชีวิต จะทำให้เธอได้รู้
ไอกลับแล้วนะ เราว่า
และได้เข้าใจ
เดี๋ยวเรานั่งไปเป็นเพื่อนดีกว่า
ว่าฉันรักเธอเท่าไร หมดชีวิตฉันให้เธอก็ยังน้อยไป จะทำให้เธอได้รู้
โทษฐานที่อยู่นั่นอะ
และได้เข้าใจ ทุกสิ่ง ทุกความหมายในคำว่ารัก จากฉันคนนี้
ไอเอง
ไอ สีอะไรอ่ะ
อยู่หุ่นดีจัง
เพียงใดเธอเราเข้าใจ และมีอะไรข้างในเหมือนกัน
โอ้ออกไป
อะไรไหนเดี๋ยวดิ
ที่ยากเย็น ก็สร้างไว้
ไหนไม่เอาไหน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 
ไม่เอา
ฝันคงเป็นจริงใช่
อย่าดื้อ
ไหนนะไหน
ไหม
ไม่เอาไอออกไปเดี๋ยวนี้
อาจเป็นของเธอ
ออกไป
ไหน
หัวใจเธอเลือกทางที่เธอมั่นใจ
ไหนเปิดประตูให้หน่อย ไหน
ส่วนฉันจะรอไป อยู่อย่างนี้ จะทำให้เธอได้รู้และได้เข้าใจ ว่าฉันรักเธอเท่าไร หมดชีวิตฉันให้เธอก็ยังน้อยไป
เจ็บไหม
จะทำให้เธอได้รู้และได้
ไอเป่าให้นะ
ขอบคุณนะ
เข้าใจ
ไม่เป็นไรละ
ทุกสิ่ง ทุกความหมายในคำว่ารัก
ขอบคุณนะ
จากฉันคนนี้
อยากนอนแล้วอ่ะ
เธอ ไปนอนตรงหมอนดีๆดิ
ไม่เอาอ่ะไออยากนอนตรงนี้ ไอสัญญาว่า ไอจะดูแลยูทุกอย่าง ทำให้ยูเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุด
เราว่าอย่ามายุ่งกับเราดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เราสองคนไม่มีอะไรเหมาะสมกันสักอย่าง